สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ rare item อีกแล้ว
ครับหยินหยาง
นะคะ <laughs> หยินหยาง อันนี้เป็นลูกสุนัขพันธุ์ doberman นะคะ
ครับ
doberman แท้นะคุณเป้
ครับ
100%นะคะ เพียงแต่ว่าสีพิเศษ อันนี้คนเห็นบอกพิเศษตรงไหน
ครับ
อันนี้คือจริงๆเป็นสี black tan ธรรมดานะคะ แต่ว่า carry มาจากแม่ที่เกิดจากพ่อขาวมาก่อนถูกไหมคุณเป้
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาผสมขาวอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ชุดนี้จะมีทั้งหมด5 6 ตัวที่มีขาวด้วย แล้วก็มีสีปกติด้วย แต่อันเนี้ยจะขาวล้วนคือมาจากหมาขาวโดยตรงเลยไม่ได้
ครับ ชุดนี้ ครับ
carry อันนี้คือเลือดขาวร้อยนะคะ ชุดนี้ต้องมีหลายตัวนะคุณเป้อันเนี้ยแต่ว่าเราเก็บไว้ทำต่อนะคะ
ใช่ ครับ
ส่วนอันเนี้ยมีขาวมีพร้อมแบ่งหลายตัวนี่หูยังไม่ได้ตัด
ครับ
ลูกสุนัขเพิ่งประมาณยังไม่2 เดือน เดี๋ยวกำลังจะตัดหูนะคะ
ครับ ต้องรอนิดนึง
เดี๋ยวมารอดูอัปเดตกันใหม่ว่าเนี่ยตัดหูแล้วเป็นยังไง
ครับ
ตัดหูปุ๊บหน้าเปลี่ยนเลยนะคะหน้าเปลี่ยนเลยนะ
นี่ครับ
นี่หน้าไม่ตัดหูนะ ตาสีฟ้านะคะ
ดูข้างๆพิงพิง
pink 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 ส่วนคนนี้ Cali pink
ครับ
นะคะ บางคนถามไถ่กันมาเยอะเลยเอ Asia Big Dog มีแต่โบโบเหรออะไรเงี้ย
ครับ
เรามี doberman นะคะ มี German Shepherd
มีถาม มีน้ำมีลูกเกิดในไหมอันนี้ตอนนี้มีแล้วนะ
ใช่ มีแล้วมีแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นเรามีแต่หมานอกนำเข้านะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เกิดจากพ่อแม่นอกนะคุณเป้
ครับ
คือเกิดจากสายที่เรา carry ดูกระดูกนะคะ คือกระดูกใหญ่ไม่ได้เป็นขาวที่แบบ
ครับ แกงแกงกองแกงครับ
เล็กๆกองแกงกองแกงไม่
คือบีดแล้วเราคัดสายเลือดคัดอะไรขึ้นมาให้มันตัวใหญ่ละ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยใครอยากได้ Cali ตัวผู้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังคงว่างอยู่นะคะ
ครับ
เป็น Cali ซึ่งถามว่าไปเจอแม่หมาที่เป็นสีเดียวกันแต่ Cali เขาก็จ่ายลูกขาวนะคุณเป้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย Cali ขาวเขาเรียก Cali ขาวนะคะ อันนี้ขาวล้วนเลย
ครับ
บางคนบอกเอ้ย ขาวตาบอดหรือเปล่าอะไรยังไง
ครับ ครับ
อันนี้ไม่นะคะ ก็คือปกติเห็นได้อะไรปกตินะคะ
ครับ อันนี้ปกติแน่นอนไม่ต้องห่วง
ปกติแน่นอนค่ะ
ครับ
ชุดนี้เรามีแบ่งปันนะคะ คือถ้าเกิดใคร ติดตามเราอะนะคะจะเห็นว่ามีแต่หมาโตบางคนมาถามมีลูกหมาไหมอะไรไหมไม่มีแต่ตอนนี้มีให้แล้วนะคะ
ครับ
มีลูกอัลเซเชียนหรือ German Shepherd สีช็อกโกแลตนะคะ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นในคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็ doberman สี
ก็คือแบบคนแบบพร้อมๆจริงๆอ่ะ
ใช่ ทักมาได้
ขาว doberman ช็อกเชฟเพิร์ดจูงสองตัวแม่งดูแบบดูรวยอ่ะ
<laughs> โอ้โห
คือไม่ต้องใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะจูงหมาสองตัวรู้แล้วว่ารวย
นะ ใช่ไหม อันนี้บอกได้เลยใช่
นะไม่ บอกได้เลยไม่ต้องไปขับซุปเปอร์คาร์ก็ได้
ใช่ใช่
จูงหมาสองตัวมึงรวยแน่
เออ <laughs> อันนี้ประมาณนั้นเลย
อันคนมีตังคนมีตังตรงเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยใช่ไหมแหมเป็นซุปเปอร์คาร์แต่ต้องบอกว่า
โดแมน
doberman ของเราเป็นสายยุโรปนะคะ
ครับ
จะไม่ใช่สายอเมริกา
ครับ
นะคะ บางคนมาถามว่า เอ้ย ของเราสายยุโรปหรือสายอเมริกา
คือพี่บีเล่นหมายุโรปอยู่แล้ว
ใช่คือพี่เล่นเล่นอยู่
เราไม่ได้อเมริกานี่น้อยมากแล้วอเมริกาเป็นเราพี่บีไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนว่า working dog สำหรับส่วนตัวพี่นะคะ working dog ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ควรจะเป็นสุนัขยุโรปเพราะมันจะตัวใหญ่กว่า
ครับ ครับ
มันจะหนากว่า doberman ถ้าอเมริกามันจะบางกว่าแต่บางคนเขาก็ชอบทรวดทรง
ครับ ครับแต่มัน อันนั้นประกวดสวยประกวดสวยคือเด่นคนละแบบแต่ว่าเวลาเราเลี้ยงเลี้ยงเล่นๆไม่ได้ไปประกวดเนี่ย
บางๆ ใช่ ใช่
ยุโรปความนิยมเยอะกว่า
ใช่ อกจะสวยนะคะ
ครับ
ยุโรปความต่างก็คือยุโรปอกจะสวยกระดูกค่อนข้างจะใหญ่กว่าอย่างชัดเจนนะคะค่ะแล้วก็
ครับครับ ครับ
หน้าตากระบอกปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใหญ่กว่า
คือถ้ามายืนเทียบกันถึงจะเห็นนะฮะแต่ว่าแต่อเมริกาเขาสวยแบบ
ใช่ใช่ ใช่
โครงสร้างเขาสวย
ใช่เขาจะแบบซูเปอร์โมเดลอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแต่ถ้าใช่
ประกวด ประมาณนั้นแล้วแต่คนชอบจริงๆอันนี้พูดให้สบายใจว่าแล้วแต่คนชอบแต่เราชอบแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่แต่เราชอบแบบนี้นะคะเราชอบอะไรที่แบบบึ๊บบึ๊บตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับ นึกใหญ่ๆนะ เรา Asia Big Dog ไง
นะ <laughs> นะก็เนี่ยค่ะยังไงฝากติดตามชุดนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าถัดต่อไปเดี๋ยวจะได้เห็นตัดหูแล้ว
ฮะ ฮะ
นะคะจะความต่างจะมาเลย
ฮะ เนี่ยดู
นะคะ
ในตาสวยมาก
สวยมากสีฟ้า
แล้วถ้าเอาไฟฉายส่องนี่ตาแดงเลย
ใช่แต่สำหรับชุดนี้ตัวเมียเนี่ยที่เราเก็บไว้เนี่ยนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะว่าแม่แครี่กัน2ชั้นเนี่ยนะคุณเป้ไหนอาจารย์สีบอกซิอาจารย์สีว่าต่อไปเราใส่ขาวมันจะออกขนาดไหนอาจารย์สี
ฮะ ครับ ก็จะออกเยอะกว่าเดิมพี่เพราะชุดนี้มันออกประมาณสัก
ค่ะ
30-40%
ใช่
แต่ถ้าเป็นชุดเนี้ยเก็บตัวเมียมัน
ใช่ ใช่แล้วมาเจอกันค่ะ
สองชั้นแล้วเจอขาวแบบว่าเบิ้ลๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติซื้อตัวเมียชุดนี้ไป
อ่า
สองตัวตัวผู้นี้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
คุณไปเปิดฟาร์มได้เลย
ก็
แต่จะ
<laughs> นี่แนะนำเปิดฟาร์มเลยฮะ
เปิดฟาร์มได้เลยครับอันอย่างนั้นได้ตังค์แน่
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก็ยังเป็น
ครับครับ
rare item นะคะแบบที่เราบอก
ครับไม่ได้มีแบบเยอะแยะอะไร
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วว่าจะตัวเมียที่จะให้ลูกขาวได้มันต้องมีเลือดขาวด้วย
ใช่ใช่
นอกยกเว้นแต่แบบตัวเมียขาวเราก็ใส่พ่อขาวก็ออกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยซื้อตัวเมียแครี่ไปเอาพ่อขาวลูกได้
อ่า
ได้หลายสีด้วยออกมี lilac มี
ออก ใช่ใช่
blue tan มีดำมี
ใช่
choc แล้วก็มีขาว
ใช่มี choc tan ใช่ค่ะนี่เรายังมีตัวผู้
ครับ
blue tan นะคุณเป้ที่เรา
ครับ
นำเข้ามานะคะใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากเดี๋ยวจะต้องมาชมกันนะคะในคลิปต่อไปอะนะคะว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะยังไงแวะมาชมนะคะตัวจริงเดี๋ยวจะได้เห็นตัวจริงหลังจากคลิปนี้ออกลูกสุนัขจะตัดหูแล้วนะคุณเป้พอดี
ครับใหญ่มาก ครับ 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 ฮะ ครับ ครับ
เราถ่ายก่อนตัดหูนะคะแล้วก็เห็นแวะมา
ครับ
Asia Big Dog นะคะรังสิตธัญญาคลอง8นะคะเหมือนเดิมโทรมานัดนิดนึงนะคุณเป้เราเจอปัญหาแบบบางทีลูกค้ามาพี่ไม่อยู่
ครับ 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 ครับ
ลูกค้าโทรหาคุณเป้อยู่หน้าฟาร์มแล้วอะไรเงี้ย
แต่ถ้าชุดเนี้ย ต้องมาดูที่ฟาร์มอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กหมายังเล็กอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เราแล้วเราก็อย่างลูกค้าจะเข้าเรากลัวเรื่อง
ใช่
คือถ้าเราไม่อยู่อ่ะเรา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวลูกน้องพลาดแล้วเดี๋ยวเกิดมี
ปัญหาอะไรขึ้นมาแล้ว
ปัญหา เดี๋ยวหมาติดเชื้อครับ
ใช่ค่ะใช่หลายๆอย่างใช่แล้วที่ฟาร์มเราเป็นฟาร์มปิดใช่เป็นฟาร์มปิดแล้วเรามีสุนัขเยอะอะนะคะก็อยากจะให้รบกวนนัดนิดนึง
ไม่ได้ครับ เป็นฟาร์มปิดครับฟาร์มปิด ครับ ครับ
นะคะโทรมานัดได้ตามเบอร์นะคะที่ขึ้นตามนี้นะคะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้กับ
ครับได้ครับ
doberman สี rare item นะคะเดี๋ยวไปดูว่า
ครับผม
blue tan เป็นไงเรายังมีสี
ได้ครับ
merle ด้วยนะคะโดเบอร์แมนมีสี merle ด้วยนำเข้าเหมือนกัน
ครับ ครับ เดี๋ยวไปจูง blue tan กับ merle โช ตอนหนึ่ง
นะคะ ได้โอเค
ครับ
แล้วเจอกันนะคะยังไงแวะมาค่ะ
ครับ
มาดูตัวจริง
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>